อันนี้ลูกอะไรฮะเนี่ย อ๋อมะขามป้อมมะขามป้อมแช่อิ่ม
มะม่วงอะไรคะป้า
อ๋อมะม่วงกวนค่ะ 50 บาทค่ะ
กวนมะม่วงกวน สวัสดีเช้าอันสดใสครับ เราตื่นกันสายๆพักผ่อนเติมพลัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะครับ ยังไงอาบน้ำอาบท่า
สบาย
ตื่นแต่เช้า หมุนให้ดูบรรยากาศของ บ้านฝรั่ง ไทรโยค กาญจนบุรีให้เพื่อนๆดูอีกทีนะฮะ สวยงาม ต้นไม้ ก็เยอะ แต่มีสระว่ายน้ำกำลังรอการซ่อมบำรุงอยู่นะ มาแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปคืนกุญแจเนาะ ไปคืนกุญแจ แล้วก็จะเดินทางจะลุยไปเที่ยวไหนต่อไหนกันต่อ แต่เราคงจะ ไปหาอะไรอร่อยๆแถวแถวไทรโยคนี่ทานเป็นมื้อเช้าครับ แต่ก่อนอื่นไปล่ำลา ท่านเจ้าของก่อน พี่เป้ แล้วก็เอากุญแจมาคืนด้วย คิดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆด้วยสวัสดีครับ ฮะ เอากุญแจมาคืน <laughs> พี่เป้ไม่
พี่เป้บริการ
ครับพี่เป้ <laughs> ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
แล้วพี่เป้ไปไหนคะเนี่ย
ยังไม่ตื่น
อ๋อโอเค
คือตื่นยังไม่ตื่นซ้ายไม่ได้เข้า
ใช่
อ๋อนอนตรงนี้เหรอ
ส่วนมากก็จะอย่างเงี้ย จัดเวรกันใช่ไหมว่าเวรใคร นี่คุณแม่ใช่ไหมฮะได้เจอคุณแม่แล้ว
ค่ะ
ก็คุณแม่สรุปอีกทีฮะเพราะว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งเพราะเมื่อวานคุยกับคุณเป้เรื่องว่าเราจะบอกขายและอะไรแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะเรื่องราคาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวจะมา
ใช่
เดี๋ยวใครติดต่อเข้ามาก็ในคลิป
อีกรอบ
ค่ะ
ตอนนี้ในบริเวณนี้เนื้อที่เท่าไหร่นะฮะ
4 ไร่ 80 วาค่ะ
เพราะว่าอันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่คุณเป้เขาพูดอีกคลิปหนึ่งไหนๆปี4
จ้ะ ค่ะ4 ไร่ 80 ตารางวา
ไร่ 80 ตารางวา
ค่ะล้อมรั้วครอบ
ในที่นี้ ประกอบด้วย บ้านอะไรยังไงบ้างครับ
บ้านหลังใหญ่แล้วก็มีหารอบเนี่ยมีบ้านห้องพัก 9 ห้อง
ครับ 9 ห้อง
แล้วก็รั้วรอบขอบชิดรั้วหมดเลย
แล้วก็ สระว่ายน้ำอะไรนี่ก็
สระว่ายน้ำไม่ได้บำรุง
คือตอนนี้ซ่อมบำรุงอยู่
ใช่ค่ะกำลังเข้ามาเรียกช่างอยู่
ใช่ไหมฮะ เรื่อง จะมาคุยกันใครสนใจจะต่อยอดธุรกิจ
ซื้อได้ตอนนี้เลยค่ะ
ฮะฮะ
มาถามเอาเอง
ใช่
มันไม่ไหวมันเยอะ
ก็เบอ ร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ข้างล่างเนี่ยฮะเนี่ยผมจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้ด้วย
ที่พี่เป้ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าณขณะนี้ในระหว่างนี้ก็ยังเปิดให้บริการ
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะถูกต้อง ค่ะ
walk in เข้ามาได้
ได้
นะฮะ
ได้อยู่แต่ว่า
สนนราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะตั้งไว้
อะไรคะที่นี่
ฮะห้องพักนี่
500 เมื่อก่อนเป็นพันนะ
สตาร์ทที่800นะในขณะนี้
สมัยก่อนนี้ก็โอเค
เพราะว่าหลังโควิดมาใช่ไหมฮะที่มันมีปัญหาอยู่
ใช่ ก็เลย800พอ
แล้วก็เป็นเพราะว่ามันเรามีการลดกำลังพนักงาน
คุยได้คุยได้ ลดเยอะ ค่ะลด
เราก็เลยลด คือบริการอาจจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่แต่ก็
ค่ะ
ที่ผมค้างเมื่อคืนนี้ก็เต็มที่อ่ะ
ค่ะ
ดูแล้วก็โอ้บริการดีมากเลยว่ากับคุณเป้ผมหันทางนี้ดีกว่าจะได้เห็น
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เห็นบ้าน
ความสวยงาม
ความสวยงาม
<laughs> นะฮะ
สวยมาก
ถ้าได้เข้าบำรุงก็จะสวยข้างในก็สวยนะคะข้างใน
ฮะ
built-in มีครัวมีอะไร
ใช่ ก็ถ้าเกิด
ต้องมาดู
FC สนใจจะซื้อแล้วอยากดูข้างในอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอี
ยินดีค่ะ
กแล้วก็ ทางนี้ก็ได้เตรียมการแล้วก็คุณแม่หรือพี่เป้ก็ช่วยเดินแนะนำว่าตรงนี้เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรก็
พี่ไปอยู่ตลอดอันนี้ต้องหาหมอบ้างอะไรบ้างที่
ฮะ
อ๋อ
ต้องกลับกรุงเทพ
อ๋อครับ
เอาที่บ้านกรุงเทพก็มีอยู่หลังนึง
อืม
อ่า
เราเห็นภายนอกแล้วเดี๋ยว
โอ้ได้โอ้ได้ครับ
คลิปหน้าแล้วถ้าเกิด FC สนใจและอะไรเนี่ยจะมาทำโดยละเอียดอีกทีแล้วกันเนาะ
ลงรถก็เป็นล้านแล้วค่ะลงรถ
<laughs> ลงรถก็ทำเป็นร้านแล้วเนาะ
เฉพาะโรงรถใช่ไหมคะ
ลงรถ
นอกจากในช่วงนี้walk
บ้าน
in เข้ามาพักได้ร้านอาหารก็ยังเปิด
เปิดร้านอาหารเปิดทุกวัน
ร้านที่ชื่อว่าสเต็ก
บ้านฝรั่ง
บ้านฝรั่ง
ค่ะที่บ้านฝรั่งก็
เนี่ยก็มานั่งทาน
ค่ะ
สเต็กอร่อยครับเมื่อวานชิมแล้วแล้วก็ยังมีอาหารอย่างอื่นอีกหลากหลายเนาะ
ได้ เป้เขา
มีเมนู
ไปเรียนมาด้วยอะไรมาด้วยเนี่ยแล้วก็แอบในเนี้ย
ทอดเหรอ
แอบใน YouTube
เป้เก่งค่ะ
ใช่ครับ
ทำนู่นทำนี่เช็คไปเช็คมา
ก็เลยไปเจอผมไงก็เลยมาเจอช่องผม
ดีค่ะฝากด้วยนะคะ
ทอดเหรอ
ครับ
ค่ะ
ไปงั้นก็กราบลาคุณแม่ครับ
แล้ว ค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
ยังไงจะมาอีกครับครับ
จะไปเที่ยวผักขาดเหรอคะ
ครับ ก็เดี๋ยวจะดูไปแนวตลอดทาง
ถ้าลงไปก็ต้องไปค้างที่นู่นแหละเพราะขึ้นมาอีกทีก็จะมืดไง
เอ๊ะแถวนี้อาหารเช้าหรือว่าร้านไหนอร่อย
คุณแม่แนะนำ
อันนี้ข้าวมันไก่ไม่ได้ขายก็มี
ถ้าเดี๋ยวจะเริ่มต้นที่ไปกินข้าวกันก่อนแล้วแหละ
หลายร้านนะคะร้านเรนูร้าน
ก็ลอง
ทั่วไป
วนๆดูเนาะ
วนๆดูค่ะมีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรแล้วแต่ค่ะ
ครับครับ
ค่ะหลายร้านอยู่
ไปงั้นกลับลาคุณแม่ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะฝากนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับโดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีคุณยาย
ฝากด้วยสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
ครับผม
คุณยายครับ
เก่งด้วย
ครับขอบคุณมากครับ
โชคดีจ้ะครับ
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
มาใหม่
มาใหม่ครับ
แล้วมาใหม่
ถ้ายังไงเดี๋ยวอาจารย์จะมา
นี่ครับ
จด
เดินดูบรรยากาศโดไปขึ้นรถครับเดี๋ยวพวกเราก็ ออกจากนี่หา อาหารรับประทาน แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจแต่ว่า อาจจะต้องกลับเร็วนะ เพราะว่าออเดอร์ แหนมหมูครูตั๊กแหนมหมูโดโด้พาเที่ยว รัวๆกันเข้ามาอีกแล้วครับ งั้นเพื่อนๆก็คงต้อง รอตอนนี้เราก็จะทำเป็นตารางการทำจัดส่งนะเพราะว่าทำตามออเดอร์นะครับเพื่อนๆมีเสียงกระแสตอบรับแล้วก็อยากจะชิมกันมากมายจากทางใต้ทางอีสานทางเหนือมีหมด ส่ง เราก็ทำตอนเย็นนะฮะทำตอนเย็นทำตอนกลางคืนนั่นแหละแล้วก็พอเช้าก็ส่งเลยครับ ถ้าในกรุงเทพก็ ถ้าไม่บกติดขัดอะไรก็จะวันหนึ่งนะฮะหรือ2 วัน นะครับแต่ว่า เพื่อนๆก็ต้องให้รายละเอียดติดต่อมาทางครูตั๊กให้รายละเอียด กับ เรื่องเบอร์โทรเรื่องที่อยู่นะมาให้ชัดๆเพราะว่า เราส่งแบบด่วนส่งแบบเคอรี่ นะ โด เป็นไง
เป็นไง
ไปหิวข้าวยัง
เอาแล้ว
หิวข้าวแล้วไปหาข้าวกิน
หาข้าวกิน
<laughs> เดี๋ยวไปครับขึ้นรถครับเดี๋ยวพี่โดโดไปดูครับว่า FC พี่โดโดไปดูครับเช้านี้มีอะไรอร่อยที่ไทรโยค นะครับออกเดินทางครูตั๊กยังคุยกับคุณแม่ท่านเจ้าของคุณเต้อยู่ โดหวัดดีคุณยาย
ยัง
หวัดดีครับหวัดดีครับโดหวัดดีครับ
ขอบคุณนะคะยินดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย
โดบ๊ายบา ย
บายบายลูก
นะฮะบรรยากาศ
ไปแล้วน่ะไปแล้วไหนแล้ว ไปเลยลูก
<laughs> นี่ฮะ
ครับ
เส้นทางออกเดี๋ยว
มีน้ำตกมีอะไรหลายอย่างเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแวะไปใกล้ๆนี้เองใช่ไหมฮะไทรโยค
ฝากด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูเส้นทางว่าจาก บ้านฝรั่งไปไทรโยคนิดเดียวเองครับเพื่อนๆมาดูกัน
100 เมตร
อันนี้ก็ฝรั่งทักนะเนี่ย
400 เมตร คุณแม่บอก400 เมตร
แม่บอกว่า มาอีก
เป็นเส้นทางฮะ เข้ามาถนนทางเข้าก็ เรียบร้อยสะดวกสบายครับ
ไปว่า
ออกไป400ไม่ถึง400 เมตรก็จะถึง ปากทางแล้ว ปากทางเลี้ยวซ้ายก็คือ ไทรโยคครับ เดี๋ยวเราไปดูไปชมบรรยากาศตรงไทรโยคกันนิดหน่อยนะเดี๋ยว FC จะบอกว่า มาถึงนี่แล้วไม่เห็นไทรโยคเลยเป็นยังไง
เออ
เจ้าถิ่น
ฮะ
มีด่านโดนี่ด่านนี่ตัวอะไรโดนี่ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรจะขวางทาง ตัวอะไรครับ รู้จักไหมเมื่อกี้เนี่ย
มา
รู้จักไหม
อันนี้เลมอน
หิวข้าวเนี่ยจะพูดแต่ เมนูที่อยากกินแล้ว
อืม ข้าว ข้าว
โดบอกมาปิดเพลงฉันจะถ่ายคลิปเดี๋ยวพ่อขอถ่ายคลิป เส้นทางก่อนนะ ให้ FC ดูก็เพื่อนๆครับ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของกิจการ สถานที่พัก ที่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว น้ำตกไทรโยคของจังหวัดกาญจนบุรีนะก็
จังหวัดกาญจนบุรี
ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นเนี่ยครับ มาพูดมาคุยมาต่อรองกันได้ คือ คุณเป้คุณแม่ก็บอกหมดแรง ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกหมดแรง เพราะว่ากิจการกำลังดำเนินกันไปด้วยดีก็มามีพี่โควิด เข้ามา2 รอบ 3 รอบ
แม่อายุมากแล้ว69แล้ว
ใช่ฮะแล้วก็คุณเป้ก็อยากจะดูแล ลูกดูแลคุณแม่ นี่ตรงนี้ก็มีร้านอาหารเนี่ยร้านไอ ครัวคุณย่าแต่น่าจะเป็น ร้านอาหารที่เปิดขายตอนเย็นๆตอนบ่ายๆมื้อกลางวันอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้มันประมาณ9 โมง เลี้ยวมานิดนึงก็ไทรโยคแล้วครับ น้ำตกไทรโยคน้อย นี่ ตรงนี้มาดูไหม
ทำไม
เดินไปดูกัน
นี่นะมั้ง
นี่ร้านเขาก็เปิดแล้วบรรยากาศดีเหมือนกันนะร้านแถวนี้คุณ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ให้เรียบร้อยเดี๋ยว เข้าไปดู บรรยากาศร้านค้ายามเช้าบรรยากาศน้ำตกไทรโยคกันครับอากาศยามเช้าของน้ำตกไทรโยคครับฝั่งนู้นเป็น ไทรโยคน้อย ยืนตรงนี้เนี่ยได้กลิ่นไก่ย่างโดเอาแมสมาให้ ได้กลิ่นไก่ย่างกลิ่นควันไก่ย่างขโมงขโมงกลิ่นไก่ย่างแม่ค้าพ่อค้าที่นี่ก็คงจะเตรียมการในการ รองรับลูกค้า ที่จะมา นี่ครับ เรามาเดินดูบรรยากาศเนี่ยตรงนี้เป็น ร้านอาหาร ร้านไกลกรุงฮะ ไก่กำลังย่างเลย ไปเดินไปทางนู้น ว่าเดินดูบรรยากาศร้านรวงสักหน่อยนะครับ ที่จอดรถนี่แถวนี้เขาดังเรื่องโรตีมะพร้าวอ่อน อันนี้เราได้ชิมไปแล้วเนาะคราวที่แล้วเราไปชิมอยู่ที่ปั๊ม นี่เขาก็มีสาขามาขายอยู่ตรงไทรโยคด้วยโรตีมะพร้าวอ่อน คงจะเพื่อนๆคงได้เห็นแล้วเนาะ อ่ะมา ครับ อันนี้เขาขายอะไรอ่ะ
อะไรคะมะม่วงก็มีค่ะ
<laughs> คุณยายขายขนม
ขายขนมค่ะ
ขายขนมหวาน
จะกินขนมอะไรล่ะคะ
แต่ อันนี้เป็น ไม่เอา
50 บาทค่ะ
เราไม่มีที่นั่งมันต้องนั่งกินดีๆแต่ตอนอันนี้เตรียมอะไรฮะเตรียมที่จะดองเหรอฮะอะไรกระท้อง
ค่ะ
จะไปกินบ้าน
มะม่วงดองค่ะ ขอปุกใบหนึ่ง
อ่าซื้อไปกินที่บ้าน
ที่บ้านไป อันนี้มะม่วงอะไรคะ
โอ้มะม่วงกวนค่ะ 50 บาทค่ะ
กวนมะม่วงกวน มะม่วงกวน
กินไหมคะอร่อยค่ะ
ยายอายุเท่าไหร่แล้ว
ตกใจ
80แล้วค่ะ
<laughs> อุดหนุนคุณยาย <laughs> แล้วมะม่วงนี่เตรียมที่จะ อะไรนะ
น้ำปลาหวานค่ะ
น้ำปลาหวานแล้วอันนี้จะทำอะไรฮะ
กระท้อนก็โรยน้ำปลาหวาน
อ๋อโรยน้ำปลาหวานอ๋อเอาพวกนี้แล้วก็มีโรยมันเรามีเครื่อง โหลแรกนี่อะไรคะเนี่ย
น้ำปลาหวานค่ะ
น้ำปลาหวานโหลที่สอง
กะปิแห้ง
กะปิแห้ง
กะปิห่อ
กะปิอ๋อขายเป็นกระปุกกระปุกด้วย
เกลือ
คุณตั๊กสนใจไหมล่ะ เดี๋ยวจ่ายตังค์คุณยายก่อนเท่าไหร่
ค่ะ
ทำให้เขาทาน
ใช่ค่ะ
โดหลบรถ
ก็เป็นเซตเซตละ40 บาท
ดูก่อนอะไรจะได้ จ่ายทีเดียว
น้ำปลาหวานจะทำเป็นสูตรโบราณนนทบุรี
แล้วมะขามนี่ทำอะไรไว้ฮะมะขามเปียก
มะขามเปียกเอาไว้แกงส้ม
อ๋อมะขามเปียกธรรมดา
ถุงเท่าไหร่คะ
มะขามเปียกแบบสะอาดสะอาด
ถุง ถุงเท่าไหร่คะมะขามเปียก
40 บาทก็พอลง เอาไปแค่นั้นแหละ
ตังคุณยายก่อน ครับ
เปรี้ยวนะคะ
แล้วร้านนี้คิดยังอันนี้จ่ายยัง ร้านนี้จ่ายยัง สั่งอะไรบ้าง
กินอะไรคะ
เมี่ยงกับมะม่วงเหรอ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
เป็นไงครูตั๊ก แพ้อะไรแต่เช้า <laughs> กินของเปรี้ยวแต่เช้าเลย
ทอนมา
อันนี้จ่ายแล้วค่ะ
เอาทอนมาเขา50
แป๊บนึงแป๊บนึงยา
อ๋อนี่
เท่าไหร่คะ
กินกับข้าวเหนียว เนื้อเค็มสมุนไพร นี่ส่วนมากนักท่องเที่ยวซื้อไปซื้อข้าวเหนียวไปก็จบเลยเอ้ข้างในเขาทำอะไรฮะเนี่ย
อันนั้นไส้อั่วพี่
อ๋อไส้อั่วกำลังจะย่างไส้อั่ว
ที่ย่างแล้วก็มีพี่
เดี๋ยวเดินไปดูสิ ดูใกล้ๆนิดนึงไส้อั่ว อ๋อกำลังจะย่างไส้อั่ว ไส้อั่วไทรโยค ของกินเยอะแยะ อันนี้ลูกอะไรฮะเนี่ย อ๋อมะขามป้อมมะขามป้อมแช่อิ่ม อันนี้มะขามป้อมเหมือนกันไหมฮะ อ๋ออันนี้ยังไม่แกะเม็ดอันนี้แกะเม็ดแล้ว ของดองของดอง นบุรี นี่ฮะพวกขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวจากกรุงเทพ ใช่ไหมป้ายทะเบียนอ๋อป้ายทะเบียนกาญจนบุรีเนาะ น้องๆก็มาเที่ยวกัน ตอนนี้นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเนาะ รู้สึกว่าแถวนี้ ถ้าเลยไปทางนู้นถึงจะเป็นน้ำตกเนาะ เดินตลาดกัน มีก๋วยเตี๋ยวเรือกะเพราถาดครับ ร้านนี้ข้าวผัดตามสั่ง ร้านขายของที่ระลึก นักท่องเที่ยว มาตอนเช้าฮะคนไม่เยอะดีใช่ไหมคุณตั๊กชอบ คนไม่เยอะดี นี่คืออะไร ปอกะขิด นี่ปอกะขิด สมุนไพรร้านนี้เขาขายสมุนไพร แหมกล้วยฉาบ <laughs> เห็นอย่างนี้ก็นึกถึงบรรยากาศอะไรนะกำแพงเพชรนะคุณ เราไปซื้อกล้วยฉาบที่กำแพงเพชร ของทานเล่น อ๋ออันนี้เป็นร้านตามสั่งฮะ
แต่เลือกไว้ชิมดูก่อนได้นะคะ ชิมไหมคะชิมได้นะคะ
เขาเที่ยวน้ำตกกันนะคือไปข้างหน้านู้นใช่ไหมฮะ น้ำตกต้องเดินเลยไปข้างหน้า ขี่จักรยานก็มี ขี่จักรยานเที่ยว ก็เที่ยวน้ำตกก็เนี่ยก็ขึ้นไปเนี่ยฮะไทรโยคน้อย แล้วไปนี่ก็ไปไทรโยคเนาะ ไม่มีของถูกใจใช่ไหมคุณงั้นเดี๋ยวเราขึ้นรถไปหาร้านนั่งสบายๆ แก๊งมอเตอร์ไซค์ฮะ ไป อยากกินอะไรอ่ะ ข้าวแกงเหรอ เอาไหม ข้าวแกง ข้าวแกงปักใต้ไหม ปักใต้ เรากินเป็นไหม ก๋วยเตี๋ยวเหรอ เดี๋ยวลองดูดิแถวนี้ ร้านไหนเด็ดลองเราลงไปทางด้านโน้น บรรยากาศไทรโยคครับ นี่ครับ ไทรโยคก็ยังมีมนต์ขลัง เหมือนเดิมครับ ว้าว เที่ยวเมืองกาญจน์หน้าฝนเขียวชอุ่มต้นไม้สวยงามครับเพื่อนๆครับ เส้นทางนี้เส้นทางทดสอบนักปั่น
ปัน
ได้ชมธรรมชาติแล้วก็ได้ทดสอบพลัง ของตัวเองครับ
โอเคครับ
เส้นทางขึ้นเขา สูงชัน
เราไปกินข้าวเช้าที่ไหน
เดี๋ยวเรามองหาข้าวเช้า ฝั่งนู้นก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสเด็ดนั่นไง
เขาเปิดหรือเปล่ามองไม่ทันเปิดไหม
เปิด เปิด
เดี๋ยวค่อยวนไปดูครับ
ยินดาเนี่ย
มีด่านตรวจ เดี๋ยวพ้นด่านแล้วเดี๋ยวไปหาที่กลับรถมาดูร้านก๋วยเตี๋ยวที่ครูตั๊กเขาเล็งไว้ฮะ
อืม อืม
จะตรวจรถฝั่งออกเนาะเพราะว่ามาจากสังขละ
นี่ สังขบุรีหลวงพ่อ
จะดู ว่ามี อะไรล่ะเพราะชายแดนพม่าไงฮะทางนู้น
โอเค อืม
เส้นทางที่มาจากชายแดน นี่ ครูตั๊กขับผ่านมาเห็นหน่อไม้อ่อนๆ เงาะด้วย
ร้อนมีให้ชิม
หน่อไม้อ่อนๆ
พวงละ180
ขาย
แพงอ่ะเงาะทองผาภูมิมันจะแพงอ่ะ
เงาะอะไรนะฮะ
ร่อนชิมได้ เมลอนมีให้ชิม
อันนี้เงาะอะไรนะ
เงาะทองผาภูมิมาเงาะ
อ๋อเงาะทองผาภูมิ
หวานผักกูดผักแมว
ผักหวาน
กำละ10 จ้า6 กรัม50
ผักกูดผักแมว
ร้านเดียวกัน
เอาหน่อไม้ดีกว่ามั้ง
อืมร้านเดียวกันใช่ไหม <laughs> อ่า
ร้านเดียวกัน
อยากได้หน่อไม้แหละเห็นหน่อไม้อ่อนๆตัดใหม่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม้ 35 โล35
เอาหน่อไม้ไป
เอาแกงสักหม้อหนึ่งค่ะคุณแกงกระดูกหมูที่บ้าน
แกง
ให้คุณตั๊กเลือกอ่อนๆแกงกระดูกหมูซี่โครงหมู
แล้วก็ เอาไปสับ ซุปหน่อไม้ก็ได้นะ ได้ไหมได้
ได้ค่ะได้นั่นแหละนอตันๆอย่างนั้นนะได้
หน่อตันๆ ผักไม่เอาเหรอ
พอไหมคะสองหน่อ แล้วก็แมวขายไง มัดละ20 3 กรัม50 7 กรัม100
อืม
หน่อไม้ 65 บาท
ผักกูด ผักกูดผัดน้ำมันหอย
ค่ะ มัดใหญ่นี่ 140มัดเล็ก20
น่าจะอร่อย
3 มัด50 7 กรัม 100เหมือนกัน
อืม ผัดอะกินกันสองคนแหละ ชามเดียวผัดเปล่าๆก็อร่อยแล้วเนาะ
ผัดน้ำมันหอย
ในถุงอะไรอะฮะ
อันนี้เห็ดเผาะ
อ๋อเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะต้มแล้ว
อ๋อต้มแล้ว
ไม่กล้ากินหรอก
เอาอะไรเอาผัก
แค่นั้น
เอาแค่นั้นเหรอ
แค่
แมวไม่เอาเหรอยอดแมว
เท่าไหร่จ๊ะ
เดี๋ยวเรา เอาไปทำเท่าไหร่คะ
65 บาท 65ค่ะ เมลอนไม่รับเหรอเมลอนไม่ชิมนะ
2 โลเลย ไป2 โลเลยเหรอ
มาของช่างให้ลูกค้า
พี่โดอยู่ในรถฮะ
65 บาทมันจะมีราคาขึ้นหน่อย
ดูอันนี้เป็นมัน มีมันหวาน ในถุงนี่ปลาลมควันเนาะปลากรอบลมควัน
35
35หมูป่ามีด้วยเหรอ
มีค่ะ หมูป่าปลาคัง ดูไหม
<laughs> ไม่มีที่จะทำมาที่ ไปขึ้นรถครับเดี๋ยวไปหาอะไรรับประทานครับคลิปนี้ก็ คุยกับ คุณยายเจ้าของบ้านเนาะ แล้วก็พาเดินดู ร้านรวงตรงไทรโยค ผ่านมาทางนี้ครูตั๊กอยากจะ ได้ครูตั๊กว่าทำอะไรกิน
จะเอาไปแกงจืดไอ้กระดูกหมู
ใช่ของชอบของผม
แล้วก็ ไอ้ซุปหน่อไม้
แต่เดี๋ยวมันต้องมีกระบวนการวิธีทำอีกหลายขั้นตอนนะไม่ให้มันขมมันขื่นไม่ให้มันเป็นพิษ ไปงั้นเราขึ้นรถครับ นะพี่โดหิวข้าวแล้วสิ
อืม
ครูตั๊กก็ไม่กล้าซื้อเยอะใช่ไหมรู้สึกว่า
ไม่ใช่แบบ
เหมือนเขาขายนักท่องเที่ยวนะ
เขาขายนะคือไอ้ซื้อที่พานกนะ วันนั้นซื้อไปนะกำหนึ่งนะ30 บาทยาแมวกำเบลอที่เราไปพักที่นั้นน่ะ
ใช่
ขายนักท่องเที่ยวมันก็ต้องขายแพง
คือเราจะกลับบ้านอยู่แล้วก็ไปซื้อบ้าน <laughs> พันนกก็ไปเอาหมูทำแหนมอยู่ตลอด แต่ว่าหน่อไม้โอเคอ่ะ
หน่อไม้โอเค
ก็แพงก็ให้เขาหน่อย
โอเค
มันอะไรแบบ
แล้วเราก็อยากทาน
มันอ่อนเราอยากทานสดๆก็
เราเคยตอนนั้นเรากินหน่อไม้นครนายกนะ
นครนายก
อันนี้เราลองมากินหน่อไม้
การ
เมืองกาญไทรโยค
นายก
งั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปไปดูว่าเราจะหาอะไรทานได้เลาะดูว่ามีอะไรอร่อยเด็ด
เดี๋ยว
อ่า
ครับ
พี่โดเลยไปที่
เจอ
เฮีย
ใต้
กันคลิปต่อไปครับถ้าชอบฝาก
หน่อย ครับ
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โดโด้พาด้วยนะให้โดโด ให้โดโด้พาด้วยนะ
<laughs> หิวเครื่องไม่ค่อยทำงานแล้วหิว ไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับโดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย